ดีทุกคน ก็เปิดหน้าอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ก็จะทำเป็นแบบพอดแคสต์ที่มีแต่เสียงผมพากย์นะ ก็จะไม่ได้ได้นั่งคุยนั่งพูดเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ที่มาก็คือผมเพิ่งไปงาน Final ของ Attack on Titan Exhibit ที่จัดที่ Central World มานะครับ ก็จะได้ อันนี้มา คือตอนแรกไม่ได้กะจะไปหรอก ผมอะ ไปหาหนังสือที่ จตุจักร แล้วทีนี้มันไม่มีหนังสือผมต้องการ ผมก็เลยแบบ เออ ไหนๆเราก็ผ่านมาทางนี้แล้วผมก็ขับไป ทางปทุมวัน เพื่อที่จะไปหาเพื่อนก่อน แต่ว่าตอนแรกเพื่อนติดงานก็เลย ไปคนเดียวสรุป เพื่อนก็บอกว่า เออเนี่ยถ้ามันเข้าไปอ่ะมันจะต้องซื้อ เอ่อตั๋วเข้า ตั๋วเข้างานก่อนนะ ถึงจะไปซื้อของฝากได้จริงๆผมจะเข้าไปแค่ซื้อเสื้อซื้อของฝากนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันโอเคเลยงานนี้มันสนุกมากนะครับ เราเข้าไปนะครับ เราก็จะได้เห็นเป็นพวกลายเส้นของตัวการ์ตูนที่ ผู้เขียนเนี่ยวาดแล้วก็แบบเหมือน draft แรกเลยมั้ง แล้วเขาก็มาใส่เป็น Final Exhibit ที่เราจะได้เห็นของ Attack on Titan อันนี้ที่ผม ซื้อตั๋วเข้าแล้วเขาก็ให้อันนี้มา ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรเขาเขียนว่า Entrance Gift นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เปิดดูเลย Random Random for Give Away เออ ก็ได้เสื้อมาสองตัว จริงๆผมกะจะไปซื้อไพ่ แต่ว่าไพ่มันหมด ผมก็เลยถามพี่ทีมงานที่เขา จัดงานว่ามันยังมีอยู่ไหม เขาบอกไม่มีแล้วนะครับ หมดไปสองอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งคนที่ได้ไปก็ ถือว่า ผมอิจฉานะ คืออยากได้ อยากเอามาเล่นไพ่กับเพื่อน เห็นว่าเอาไป resale กันเยอะนะครับ ก็ พูดตามตรงเลยว่า ไม่คาดหวัง แต่ว่าเกินคาด เพราะว่ามันได้เห็น มุมมองของตัวละครทั้งหมด แล้วก็บอกเลยว่าคนที่ไม่เคยเข้าไปดูอะ สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ แล้วเขาก็ มีแต่ละห้องเนี่ยแบ่งแยกกันชัดเจนเลย เข้าไปปุ๊บใช่ไหม เขาก็ให้ดูก่อนว่าเป็นวิดีโอจุดเริ่มต้นของเรื่องมันเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีโลกภายในกำแพงอย่างที่เรารู้แล้ว ชาวเอลเดียที่ ย้ายมาอยู่ในกำแพงก็คือเกาะพาราดี แล้วก็ชาวเอลเดียที่อยู่นอกกำแพงก็คือชาวมาเล ซึ่งสองฝั่งเนี้ย จริงๆเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน แต่ว่าชาวเอลเดียเนี่ยใช้พลังของไททันหรือว่ายูมีฟิตเนี่ยเพื่อที่จะครอบครองประเทศ พอครอบครองประเทศเสร็จปุ๊บ เหมือนทายาทรุ่นต่อมาเขา สืบทอดอำนาจจากยูมีฟิตแล้วก็ให้ไททันประมาณ สิบล้านตัวไปอยู่ในกำแพงเพื่อเป็นกำแพงแบบ ป้องกันไม่ให้พวกชาวมาเรียเนี่ยมาทำลายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันใช้พลังไททันได้ด้วยนะครับ คือชาวมาเลครอบครองพลังของไททันจากชาวเอลเดีย เพื่อที่จะทำลายเกาะพาราดี แล้วก็ อย่างในเรื่องที่เราเข้าไปดูก็คือ ไลเนอร์เนี่ยทำลายเกาะแล้วก็ ทำให้ ไททันจากนอกกำแพงเนี่ยเข้ามาในเกาะมาเลแล้วก็ทำลายจนเอเลนเยเกอร์เนี่ยได้รับพลังไททันบรรพบุรุษอะไรก็ว่าไปนะครับยาว เขาก็ให้เราเลือกฝั่งว่าเอ้ยเราอยากจะดูฝั่งไหนก่อนฝั่งในกำแพงกับฝั่งนอกกำแพงซึ่งผมเนี่ยเลือกฝั่งในกำแพงก่อน มันก็จะมีเรื่องราวของเอเลนมีรูปช่วงต่างๆที่แบบยังเป็นทหารฝึกหัดรุ่นที่ร้อยสี่ เออ อยู่ใน เขต ค่ายชิกันชินะอะไรนั่นแหละเออแล้วก็ ตั้งแต่เรื่องตอนที่เขาเจอกับ คุณลุง ที่เป็นทหารตอนแรกและที่จะช่วยแม่เขาแต่ว่าช่วยไม่ได้นะครับแม่เขาโดนกิน เอเลนก็แบบโกรธจัด ก็มีรูปประกอบนะครับแล้วก็เห็นฉากแบบไททันสู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบลายเส้นมันอลังการมากทุกคน คือใครที่แบบเป็นแฟนคลับเรื่องนี้หรือว่าเคยดูนะครับ ดูจนจบแล้วนะผมว่าควรเข้าสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ที่ผมไปก็เป็นวันที่สิบเจ็ด ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยก็จะหมด หมดงานแล้วนะครับวันที่สิบแปดนะครับงานก็จะจัดตั้งแต่ เก้าสิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งคือ นอกจากตัวภาพที่เราเห็นเป็นการปูในเรื่องแล้วก็จะได้เห็น ภาพการต่อสู้กันระหว่างเอเลนกับ ไลเนอร์ที่เป็นไททันเกราะนะครับสู้กัน เสร็จก็จะเห็นสรุป ฉาก ตอนจบของ Attack on Titan ที่ เอ่อ ตอนเอเลนไปบุกมาเลแล้วก็ได้รีวายกับ ชื่ออะไรนะมิคาสะช่วยไว้นะครับแล้วก็เห็นฉากตอนที่ เอเลนใช้พลังไททันบรรพบุรุษเรียก ไททันเกาะเอ้ยไททันไททันมหึมาทั้งหมดเนี่ยออกมานะครับซึ่ง นอกจากนี้เนี่ย มันจะแบ่งเป็นโซนๆเสร็จไอโซนที่ผมชอบที่สุดเลยคือโซนที่ผู้เขียนอ่ะเป็นคนออกมาสัมภาษณ์ถูกสัมภาษณ์ว่า เอ่อความรู้สึกอ่ะกับตัวละครอ่ะเป็นยังไงบ้าง คือเขาบอกว่าถ้าเกิด ไอถ้าเกิดผมตายอ่ะให้ให้เอาไอตัวกระดาษที่ผมดับรูปทั้งหมดไว้ใส่โลงฝังไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คือตอนแรกอ่ะเหมือนกับว่าเขาเขาทำแค่เพื่อเงินเฉยๆแต่ว่าพอเขาทำไปทำมาเขารู้สึกแบบผูกพันกับตัวละคร แล้วเหมือนจะได้เห็นมุมมองที่แบบว่าถ้าเกิดเขาสามารถเขียนได้แบบ สี่สิบแปดตอนเนี่ยมันก็จะได้เล่มหนึ่ง สี่ได้สี่ สี่ห้าตอน ก็จะได้หนึ่งเล่มประมาณนั้นเขาก็ทำแบบนานมากแบบค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนแรกก็ อาจจะไม่ได้ชอบมาก แต่ว่าพอเขียนไปเขียนมาเห็นลายเส้น เขาบอกว่าตอนที่เขาชอบมากที่สุดที่เขาเขียนมาก็คือตอนที่เอเลนไปสู้กับ เอ่อไททันค้อนสงคราม คือมันมีลายเส้นเยอะแล้วแบบเขาเห็นภาพแล้วเขาแบบ โอ้โห แบบว้าวอ่ะ คือแบบเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ผมก็ชอบในห้องนั้นมาก แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ถ่ายนะครับ ก็คือดูได้อย่างเดียว มันมีลายเส้นแบบที่เหมือนกับว่าเขาวาดแบบลวกๆแบบค่อยเอามาดาบแล้วก็ปรับให้ภาพมันสวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่เขาคิดว่ามันไม่น่าจะมาไกลขนาดนี้ นั่นก็คือซาซ่า ซา ซาชา เออ ซาชา เป็นตัวละครที่ เออ ผมว่าน่ารักดีนะ แล้วก็ อืม มันก็จะมีพวก คำคมในเรื่องอ่ะ แบบคำพูดในเรื่องที่เราเห็นเห็นกัน แล้วก็แบบ คือพอได้มาเห็นอีกครั้งอะคือแบบเหมือนภาพมัน flashback ขึ้นมาเลยอ่ะ เหมือนภาพที่ ตอนที่ ไลเนอร์ไปเจอกับเอเลนใช่ไหม แล้วก็บอกว่าถ้าอยากชนะเออ ก็ถ้าถ้าอยากถ้าถ้าอยากได้พลังก็ต้องเอาชนะฉันให้ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็ เหมือนกับว่า ตอนที่มิคาสะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้อะตอนที่เอเลนตายไปแล้วอะ อะไรนะเหมือนกับว่ามีชีวิตอยู่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เห็นแบบ คำคมอีกอันนึงที่ผมเห็นแล้วแบบ คือมันจับใจมากเลย แล้วก็ผู้เขียนก็เป็นคนพูด คือตอนนี้แบบขนลุกอะ คือผู้เขียนบอกว่าอยากให้ตัวละครอ่ะ มันสะท้อนแบบสังคมแบบแนวแบบการแก้แค้นการถูกหักหลังอะไรเงี้ย ซึ่งตัวละครที่ เขาคิดว่าตอนแรกอ่ะแบบการหักหลังอ่ะ ก็คือ อืม อามิน เออ อามิน คืออามิน ตอนแรกคือจะเป็นแนวอามิน แต่พอทำไปสักพักประมาณภาคสามภาคสี่ผู้เขียนบอกว่าจะเป็น เอเลน เออ จะเป็นคนที่แบบหักหลังแบบแก้แค้นอะไรเงี้ย เหมือนเขาปูให้ตัวละครเนี้ย สะท้อนถึงภาพสังคมแล้วแบบมันไม่สามารถจบแบบ happy ending ได้ เขาอยากให้มันจบแบบนี้นะครับ ซึ่ง ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบสมบูรณ์แบบมากอะ แล้วก็ ถ้าเด็กๆดูอะ คือไอ้เรื่องเนี้ยมัน ภาคหนึ่งอะ ปีสองพันหกอะ คือผมอายุหกขวบเองอะ ตอนนั้นผมเกิดปีสองพันไง แบบเด็กดูคงแบบสยองอะ Attack on Titan คือผมอะเพิ่งมาดูตอนต้นปีที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งก็รู้สึกว่า เออ มันก็แบบสนุกอะ มัน มันหยุดดูไม่ได้อะ พอเราดูไปสักซีซั่นหนึ่งแล้วอะ คือซีซั่นแรกมันอาจจะดูน่าเบื่อ แต่แบบพอเอเลนมันได้เริ่มใช้พลังเยอะๆ แล้วมันก็แบบ มันเริ่มอินอะ มันเริ่มแบบ อยากจะกัดนิ้วเลยอะ เออ อ่ะ มาถึงส่วนที่สำคัญนะครับ ผมก็จะ ดูของที่ผมซื้อมาว่ามีอะไรบ้าง ผมก็ซื้อเสื้อมาสองตัวนะ จริงๆผมอยากได้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ แต่มันได้ไซส์ L มานะครับ ซึ่งเสื้อสวยมากนะครับ นี่ นี่ นี่ครับ เป็นลาย ไททันมหึมา เออ นี่ และจริงๆอ่ะ อีกอันนึงผมอยากได้เป็นลาย ลาย final แต่ว่า มันไม่มีไซส์ เอ็กซ์ แอล เว้ยทุกคน แต่ว่าพี่เขาให้เทียบไซส์นะว่า ใส่แล้วมันได้อยู่หรือเปล่า ผมก็เออ มันก็ได้อยู่ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมก็เลยเอา เอ็กซ์ แอล เป็นลายนี้มานะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น อืม นี่ แค่นี้ minimal clean clean อยู่นะ แล้วก็มี ตรงนี้เป็น final นะครับ ก็ซื้อมาสองตัว แล้วก็ มาดูรูปดีกว่า รูป นี่ มันก็จะมีลายเส้น ลายเส้นของ ของตอนที่เอเลนเนี่ยสู้กับ ซูซันสู้กับไลเนอร์ นี่ คือแบบ โอ้ เท่อะเนี่ย เท่มาก คือแบบ ดีอะ ดีเลย นะครับ อ๋อ แล้วก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ก็สุ่มลายไง นี่ไง ผมได้ลายนี้ เออ สี่ลาย ลายนี้นะครับ เพิ่งเห็นเลย ดีมากนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ วันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ แฟนตัวยงไม่ควรพลาด แล้วก็ ช้าหมดอดของ limited นะครับ ของฝากเนี่ยคือเหลือน้อยมากนะครับ ยิ่งผมอยากได้แก้ว แล้วก็ ผ้าขนหนู แต่แบบ น่าจะผืนใหญ่แบบมันนุ่มมากอะ่ะ แล้วก็มันจะมีพวกหมอน มีหมัด มีกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ร่มก็มีนะครับ ก็วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ